ครับผมเก่งSongkhla GrowerFireนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวการใช้งานเครื่องดูดความชื้น GHT ขนาด 60 ลิตร จากร้าน Grow Supply Shop ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับสำหรับเครื่องดูดความชื้นตัวนี้เนี่ยว่ามีวิธีการใช้งานยังไงนะครับ และหลังจากที่ผมใช้มา 1 เดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยเรามาดูตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับตัวเครื่องเนี่ยโดยรวมนะครับถือว่าออกแบบมาได้ดีมากนะครับสำหรับเครื่องดูดความชื้น GHT ขนาด 60 ลิตรนะครับที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าเครื่องกันเลยนะครับ หน้าเครื่องเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเครื่องเนี่ยจะมีที่ดูดความชื้นเข้าไปนะครับ ส่วนด้านบนของเครื่องเนี่ยก็จะมีที่เป่าลมออกมานะครับ จะเป็นที่เป่าลมร้อนนะครับ หรือว่าลมเย็นนะครับ หลังจากที่ดูดความชื้นเข้าไปแล้วนะครับ ความร้อนที่ปล่อยออกมาจากด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับกำลังดีไม่ร้อนจนเกินไปนะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับก็จะมีตัวถังมาให้ด้วยนะครับ จะเป็นตัวถังเก็บน้ำนะครับ ตัวถังเนี่ยเราสามารถใช้ได้เลยนะครับ ตัวถังเนี่ยก็สามารถถอดออกได้เลยนะครับ จะอยู่ส่วนล่างของตัวเครื่องนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับตัวถังเก็บน้ำนะครับ ถังเก็บน้ำเนี่ยก็สามารถจุน้ำได้เยอะนะครับถึง 6.5 ลิตรเลยนะครับ เมื่อน้ำเต็มเนี่ยก็จะมีไฟแจ้งเตือนมาให้เรารู้ด้วยนะครับส่วนบนของตัวเครื่องกันต่อเลยนะครับ ส่วนบนของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีไฟแสดงความชื้นนะครับที่เราตั้งไว้นะครับ และความชื้นในตอนนี้นะครับ ตรงตัวเครื่องปุ่มแรกเนี่ยจะเป็นปุ่มตั้งค่าความชื้นนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ส่วนปุ่มที่2เนี่ยจะเป็นปุ่ม timer นะครับสำหรับตั้งเวลา ส่วนปุ่มที่3เนี่ยจะเป็นปรับระดับพัดลมนะครับ ส่วนปุ่มที่ 4 ปุ่มสุดท้ายเนี่ยจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ เครื่องดูดความชื้น GHT ขนาด 60 ลิตรตัวนี้นะครับก็ยังสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ ผ่านแอป Smart Life นะครับ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าในมือถือได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความชื้นนะครับ หรือว่าตั้งค่าโหมดต่างๆนะครับ หรือว่าตั้งเวลาการเปิดปิดนะครับ หรือว่าสั่งเปิดปิดผ่านในมือถือได้เลยนะครับ ซึ่งถือว่าสะดวกมากๆนะครับสำหรับเครื่องดูดความชื้นเนี่ยเราสามารถดูได้หมดเลยนะครับ เครื่องดูดความชื้นตัวนี้นะครับผมใช้งานมา 1 เดือนแล้วนะครับ ก็ถือว่าสามารถดูดความชื้นได้ดีมากนะครับ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ขนาดห้องของผมเนี่ยจะอยู่ที่4คูณ4เมตรนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวจบได้เลยนะครับ จะมี 2 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือรุ่น 30 ลิตรนะครับ กับรุ่น 60 ลิตรนะครับ เครื่องเนี่ยก็มีราคาที่ไม่แพงด้วยนะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่มีงบน้อยนะครับ เป็นว่าคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ